เออ
ฟังแล้ว <laughs> เล่าแล้วยังเหนื่อย
เราเล่าละทอนะ
เล่าแล้วยังเหนื่อยนะครับก็ก็เลยเป็นที่มาที่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เออเล่าละทอ ครับ
แล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ได้ติดตามแล้วก็ลองคิด
ใช่
ตามไปกับเรานะว่า ปัญหาตอนเนี้ยนอกจากแน่นอนแล้วปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เรื่องมี เอ็ม โอ ยู Rare Earth เข้าใจมันก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่า ในข่าวใหญ่ๆที่ออกมาช่วงเนี้ยมันมีเรื่องพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ซ่อนอยู่ข้างในที่ยังไม่เป็นข่าวใหญ่เท่าไหร่
ครับ
นะครับอืม
โอเค ยังไม่หมดแค่นั้น
อ่ะให้มันแค่นั้น
<chuckles>
อ่ะทีนี้ผมย้อนไปนิดนึง
โอเค
ที่ เราอธิบายมาตลอด ว่า ทำไมเราถึงคัดค้านบอกว่าแม้แม้เป็นพลังงานสะอาด แต่เราบอกว่าเราสนับสนุน
พลังงานสะอาดนะเออ
พลังงานสะอาดอยู่แล้วนะ แล้วเราบอกว่ามันเป็นโจทย์ของภาคเอกชนอยู่แล้วคือในการพัฒนาประเทศเนี่ยพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
บริษัทใหญ่ๆแล้วกันเขามีเขามีคอมมิชเมนต์หรือสัญญา เป้าหมายระดับโลกขององค์กรของเขา
อืมอืม อืม
ว่าเขาต้องบรรลุเป้าหมายคือ net zero หรือว่าใช้ อาร์ อี ร้อยคือใช้พลังงานสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์